คุณอาเนี่ยเขาจะเรียนต่างประเทศมาตลอดทั้งชีวิตจนกระทั่งเรียนจบอะค่ะก็ย้ายกลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแบบถาวรในช่วงจังหวะนั้นนะคะเพื่อนคุณอาค่ะโทรมาเซอร์ไพรส์บอกว่าตอนนี้อยู่ที่สนามบินภูเก็ตแล้วนะ
อืม
คุณอาก็ตกใจเพราะว่ามาไม่บอกเลยใช่ก็เลยโอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปรับให้คุณอาก็ได้รับเพื่อนมาทั้งหมด4คนจะมีหญิง2ชาย2
มาไงอะเออ อืม
จะมีคู่สามีภรรยาอีกคู่หนึ่งอะค่ะก็จะเป็นเพื่อนกันปกติไม่ได้เป็นแฟนกันหลังจากที่ไปรับกันที่สนามบินอะค่ะคุณอาก็เลยขออาสาเป็นไกด์ให้เป็นคนพาขับรถเดินทางไปทั่วภูเก็ตเลยในการเที่ยวท่องเที่ยวในครั้งนั้นมันก็ปกติค่ะจนกระทั่งวันที่เกิดเหตุคนที่เป็นคู่สามีภรรยาค่ะก็บอกคุณอาว่า
อืมอืม อืม
เดี๋ยวเราจะต้องมีไปดำน้ำที่พังงานี่
ครับ
งั้นถอดแหวนมั่นออกก่อนดีกว่าเดี๋ยวแหวนหายเขาก็ถอดแหวนให้คุณอาทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะส่วนเพื่อนคนอื่นที่เขาพอเห็นเพื่อนถอดจิวเวลรี่ตัวเองเริ่มถอดทองถอดสร้อยข้อมือที่มีค่าในส่วนเวลานั้นนะคะเก็บเอาไว้คุณอาก็เลยบอกเพื่อนว่ารีบรีบขนย้ายของกันหน่อยส่วนของที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะไปเก็บให้ที่รถเพราะว่าคุณอามีรถส่วนตัวไม่ได้เช่านะคะ
อืม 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 อืม
แล้วก็คุณอาเนี่ย ก็บอกเพื่อนว่ารอที่ร้านอาหารได้เลยเดี๋ยวคุณอาจะกลับมาทานก็คือสั่งได้เลยเป็นร้านอาหารที่อยู่ในใกล้ๆโรงแรมโรงแรมที่คุณอาพักเนี่ยภูเก็ตอะค่ะก็จะมีไม่กี่โรงแรมหรอกค่ะที่เดินออกมาแล้วเป็นหาด
อืม อืม
ค่ะหลังจากที่รับของทุกอย่างของเพื่อนเสร็จค่ะ ก็จะเดินกลับไปที่รถประมาณ1กิโลเกือบ1กิโลอะค่ะก็เดินไปเรื่อยๆและรู้สึกว่ามันเหนื่อยก็เลยจ้างวินมอเตอร์ไซค์ก็คือโบกคุณลุงตรงนั้นแต่จังหวะที่ขึ้นรถซ้อนมอไซค์ไปแล้วอะค่ะคุณอาได้ยินเสียงเซ็งแซ่มาจากทุกรอบด้านนะคะแบบ
เออ เออเออ
เงี้ยค่ะ
เออ
คุณอาก็หันไปแล้วก็เจอเกลียวคลื่นใหญ่มากอะค่ะมันแบบวืดมาอย่างนี้กระแสน้ำมันพัดจนทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของคุณอาค่ะล้ม
โอ้ ย